เบื้องหลังความน่ารักของวันนี้นะครับ เป็นวันแรกที่กลับมา
อืม
ที่รังสิตนะครับของทีมงานเพชรยินดี เจติ๊กก็กำลังปักเทียน Happy Birthday เจ็ดสิบห้า ปีครับเสี่ยเนา บอสของเพชรยินดีนะครับ เจติ๊กปักอย่างประณีตเลย ปกติเจติ๊กโหดนะแต่พอปักเทียนให้บอสก็จะ <laughs> ต้องประณีตหน่อย อวยพรเสี่ยเนาหน่อยสิเจติ๊กไหนๆก็ไหนๆแล้วเจติ๊กอยู่กับเสี่ยเนามา สามสิบปีมีไหมพี่บอลสวัสดีครับ
เฉียดนะครับตั้งแต่พศสามสิบเจ็ดวันที่หกธันวาสามสิบเจ็ด
เฉียดสามสิบปีเลยเหรอ เอ้าทำไม ทำไมจำแม่นจัง
ก็พอดีวันที่ห้าเป็นวันเกิดเราวันที่ห้าธันวาวันเกิดเรา
อ่า
พอพรุ่งนี้เราก็ไปทำงานก็คือวันแรก
อ่า
ที่อยู่กับเพชรยินดีมา
อ๋อ อ่า ก็พอหลังวันเกิดก็ได้เจอกับผู้ใหญ่ใจดีหนึ่งท่าน
ครับ
ได้ไปทำงานกับเสี่ยเนา
ลาไปเลยครับ
โอ้